ถึงแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาถึงวัด หุบเฉลาแล้วนะครับ หาที่จอดหาที่จอดข้างๆหลอดไฟนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็เอา ฟับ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 โอเค ไปปิดทองกันครับ
ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน
ทำไมไฟสวยจังวัดนี้
มาแล้วก็ทำบุญกันตามอัธยาศัยตามปัจจัยที่มี
วันนี้ไฟสวยสวย ต้นไม้เยอะเออต้นไม้เยอะไฟก็เลยสวยไป
ก็จะได้ร่วมบุญ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดหุบเฉลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ประชาสัมพันธ์ต่อ
บรรยากาศภายในวัดหุบเฉลานะครับ สวยงาม
เชิญนะครับสาธุชน ท่านที่ถึงก็ขึ้นไปปิดทองที่อุโบสถด้านบนก่อนนะครับ
ดอกไม้อยู่ทางไหนเนี่ย รับฝากรองเท้า
สำหรับท่านที่
โอ้โห
ปิดทองไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะไปหลายรายการนะครับ
สวยสวยสวย
บางรายการนั้นก็เหลือน้อยแล้วท่านสนใจวัตถุมงคลชนิดใด ก็สอบถามคณะกรรมการได้นะครับ
ส่งล้าง เหลือ สี่เหลือสาม
ปิดทองฝังลูกนิมิต
นับถอยหลังเรื่อยๆนะ
เอาไว้เป็นที่ระลึกที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
แล้วตกลงนางฟ้าได้กินข้าวหมดทุกคนแล้วไหมป้าแต๋วพี่แต๋ว
เมื่อท่านมีโอกาสได้มาแล้วก็มาร่วมเช่าวัตถุมงคล
เขามาอะไรก็คงมาครบทุกคนนะ
เอาไว้เป็น ที่ระลึก
เออให้กินให้ให้ครบทุกคนแล้ว
เพื่อเป็นความมงคล
ครับสวัสดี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 ครับ
เรามาช่วยกันแล้ว เราช่วยช่วยกันเลยจะกินครบกันทุกคนทุกคนแล้วนะครับ
ได้แล้วเหรอ มาดึกๆก็ดีหน่อยนะครับ มาดึกๆดีหน่อย
โอ้โห
พี่น้องไม่เยอะ
อ่าได้ อยู่
เรือสำเภาเงินสำเภาทอง
บอกเลยนะว่าพ่อมาเลยโยมพักแค่นั้นแหละพัก
วัดที่เท่าไหร่เนี่ย วัดที่ห้านะครับ วัดที่ห้าของปีนี้นะครับ
บุญไป
เป็นวัดที่สามของค่ำคืนนี้ วัดหุบเฉลาเขาอ่างแก้ว
ไม่มีนะ คนที่พระเลเดินเข้ามาตะเกียงหลัก นะตรงที่ตะเกียงมีใครจะถวายสังฆทานไหม อ่ามองดูแล้วถามดูแล้วนะ ถวายสังฆทานก่อนเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะให้พระไปลุกพาลูกกลับกุฏิแล้วนะ
หล่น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 
พระไปลุกกลับกุฏิแล้วนะ
หล่นหล่น นั่นหล่นจริงๆด้วย
เออใช่เลยให้แล้วนี่นะใครจะถวายวัดก่อนเลยก่อนจะคืนเลยแหละ เพราะว่าเริ่มเคลียร์เรื่อยๆแล้ว สามทุ่มสี่สิบห้าสี่สิบหกแล้วตอนนี้นะอีก
ลูกที่ห้าของวัดที่ห้า
เดี๋ยวให้เด็กเป็นหน้าที่ของการเช็คเด็ก เช็คให้โอ้โหรอไป
ลูกที่ห้า
พรุ่งนี้เช้าเป็นของหมู่บ้านไหนก็มีอะไรที่สามเออหมู่สาม
ลูกที่เจ็ด
อ๋อหมู่สี่อยู่ตรงนั้น
ลูกที่เจ็ดลูกที่แปดมาดึกๆก็ดีหน่อยนะครับ
อ่ะ
มาตอนดึกก็ดีไปอย่างหนึ่งคนไม่เยอะนะครับ
ถามแล้วบอกแล้วไม่มีใครแล้วนะ นักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองโนก็รู้สึก้ว่าจะเก็บสัมภาระ
ลูกที่แปดลูกที่เกา ลูกที่เก้าลูกสุดท้าย
อ่าถ้าเหลือตะกร้าสองตะกร้าอาจารย์ใส่รถกลับไปบ้านเลยเดี๋ยวให้ตามเขาไปเอาที่บ้านดูแหละ
สาธุสาธุสาธุ
เออตะกร้าสองตะกร้าแบกใส่รถไปเลยไอ้ผมใส่รถไปเลยเดี๋ยวให้ตามเขาไปเอาที่บ้านนั่นแหละ
อ้าวยังไม่หมดเหรอ
อ่าไทเทนอลนะกับฟาร่า มีสองแผง โอ้ยในนั้นแหละ
ขั้นตอนสุดท้ายคือไป
ตรงนี้ ใช่
ติดพุ่มผ้าป่าลอยฟ้านะครับนู่น
กาห้าสิบนาที
นั่นมาวันนี้
มาเลยจ้ามา
นะครับ
ก็บอกหวยอีกแล้ว
เลย
นะ
โฆษกบอกหวยอีกแล้ว
อ้าวไป
นะครับมาเลยมาเลยนะครับ
นั่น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 
มาถวายสังฆทาน
ผ้าป่าลอยฟ้า
นั่งช้านั่งช้านั่งช้าเออ
ชุดหนึ่ง อ่า อาจจะเป็นชุดปิดท้ายก็ได้ชุดนี้
ตังหมด
เออ
ตังหมด
นะ
นะครับนะ
เอาเชิญครับเชิญ
ตังหมดแล้วตังหมดแล้ว
เวลาในขณะนี้นะครับ
ทำบุญเท่าไหร่ก็นำปัจจัยใส่ตู้เลยจ้ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีก็
อ่าแล้วก็ยกสังฆทานมาตรงนี้
การ บอกพระว่าญาติโยมก็ลดน้อยถอยลงไป
ครับจะได้ นำถวายกับพระคุณเจ้า
ฉะนั้นแล้วก็ต้องขอยุติคงลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
นะครับ ก็จะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลกัน
เพื่อกรรมการจะได้ไปทำการพักผ่อนและพรุ่งนี้ก็ต้อง
หมดเลย
ดำเนินการมาตรงนี้ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้กันต่อไปฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้ขอทุกคนพยายามโยมทุก
นะครับ
ได้อะไร
คนทุกท่านที่ทำบุญทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญ
โอ้ได้ทูบโอ้ยเหมาะเลยเดี๋ยวเย็นนี้ไปจุดธูป
ทุกสิ่งทุกสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคน
พรุ่งนี้วันที่สิบหก
และคณะกรรมการทุกคนทุกท่านที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนี้ทุกคนนะครับ
โอเค เสร็จภารกิจนะครับ
ซึ่งเป็นประการใดที่ทำอื้อคำจาและการกระทำผิดพลาดไปขออาประทานอภัยไว้ณที่ตรงนี้
งานปิดทองฝังลูกนิมิต ในเขตเพชรบุรีนะครับมีห้าวัด
ไม่มีเจตนาที่จะพูดอะไรให้
ต้องขอยุติเสียง
เจ็บช้ำน้ำใจหรือโมโหส่วนใหญ่จะเป็นคำหยอกเย้าเพื่อความ
วัดที่ห้าวัดหุบเฉลานะครับ
มันจะเป็นรับไม่ได้แต่มีปัจจัยก็ทำให้เธอสบายก็ได้เจอแล้วเขาเปิดแอร์แดดแล้วก็ยืนดูแดดยันแฝงคงเลิกกับท่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เดินคนนี้แล้วก็ดีใจมันจะเดินคนนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้เอาคนทั่วถึงเกินไปแต่ขอระบบที่คงช่วงใจ
นี่ทุกปีเลยนะครับทุกปีเลย มาปิดทองจะต้องใต้ต้นไม้ไปด้วย ปีที่แล้วเราก็ได้ปีนี้เราก็ได้ไปกลับบ้านได้